เจ้าสำหรับคลิปนี้เนาะก็จะมาสอนการลงข้อมูลรายงานผู้รับบริการสถานีสุขภาพบ้านเฮานะเจ้า ส่วนใหญ่ปี้ๆอสมก็เคยลงข้อมูลกันอยู่แล้วเนาะเฮาจะลงข้อมูลในลิงก์เดิมเลย แต่ว่าจะมีการเพิ่มข้อมูลแหมเล็กน้อยนะเจ้า กดเข้าไปในไลน์สถานีสุขภาพของเฮา เข้าไปตีโน้ตแล้วก็ไปเลือกลิงก์เดิมเลยเจ้า รอมันโหลดสักกำเนาะ อ่า เข้ามาแล้วนะเจ้า จะเป็นหน้ารายงานผู้รับบริการสถานีสุขภาพในชุมชนของเฮาเนาะ เฮาก็เลือกใส่เหมือนเดิมเลย วันที่ฮื้อบริการวันหยังเฮาก็ใส่ไปเลยนะเจ้า เลือกสถานีสุขภาพ สมมุติว่าเฮาเลือกสถานีสุขภาพหมู่หนึ่งบ้านลำปางหลวงเนาะ ต่อมาเฮาก็ใส่จำนวนคนที่มารับบริการวัดความดันวันเนี้ยว่ามีกี่คนนะเจ้า ก็ใส่จำนวนไปเนาะ สมมุติว่าเฮาใส่สี่สิบคนเนาะ แล้วมาดูว่าจากจำนวนที่เฮาวัดความดันไปเนี่ย คนที่คุมความดันได้ดีมีกี่คนเฮาก็ใส่ไปนะเจ้า สมมุติว่ามีคนคุมความดันได้ดีสักสามสิบแปดคน แล้วคนที่คุมความดันบ่ได้มีสองคน เฮาก็เอาจื่อสองคนเนี้ยมาใส่ในลิงก์ ลิงก์รายจื่อที่ทำไว้มีทั้งหมดสิบสามหมู่บ้าน ฮื้อกดลิงก์ของหมู่บ้านตัวเก่า ลิงก์ไหนที่บ่ใจ้ของหมู่บ้านของตัวเก่าบ่ต้องกดเข้าไปดูเนาะ ถ้าสองคนตะกี้ตีคุมความดันบ่ได้ อยู่หมู่หนึ่งเฮาก็กดลิงก์หมู่หนึ่งไปเนาะเจ้า พอเข้ามาปุ๊บหน้าตาก็จะเป็นตารางตารางจะอี้เนาะ ฮื้อใส่วันตีมารับบริการ สมมุติว่าวันมารับบริการเป็นวันนี้ เฮาก็ใส่เป็นวันนี้เนาะเจ้า กรอกจื่อนามสกุลเข้าไป กรอกเลขบัตรประชาชน แล้วก็กรอกอายุให้เรียบร้อย ใส่จื่อหมู่บ้านและหมู่เข้าไป ช่องนี้ถามว่าคุมความดันบ่ได้ ถ้าแม่นก็ติ๊กถูกนะเจ้า เสร็จแล้วเฮาก็มาใส่ค่าความดัน คนนี้คุมความดันบ่ได้ ความดันก็ต้องสูงแน่นอนนะเจ้า สมมุติว่าเฮาใส่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าทับเก้าสิบแล้วกันเนาะ การเต้นของหัวใจใส่สักประมาณเจ็ดสิบ ช่องต่อไปเป็นค่าวิกฤตน้ำตาลนะเจ้า ถ้าคนเนี้ยบ่ได้ตรวจน้ำตาลก็บ่ต้องใส่นะเจ้า ถ้าเผอิญว่าคนคนเนี้ยมีสองโรคในหนึ่งคนเนาะ แล้วคุมทั้งค่าความดัน ค่าน้ำตาลก็คุมบ่ได้ เฮาก็ต้องใส่ถึงค่าความดัน ถึงค่าวิกฤตน้ำตาลนะเจ้า ส่วนคนที่มีค่าวิกฤตน้ำตาลสูงเพียงอย่างเดียว เฮาจะบ่ติ๊กช่องความดันแล้วนะเจ้า เสร็จแล้วเฮาก็ใส่ค่าน้ำตาลเข้าไป สมมุติว่าคนคนเนี้ยตรวจแล้วคุมน้ำตาลบ่ได้ เฮาก็ใส่เข้าไปเลยนะเจ้า สักประมาณสองร้อยห้าสิบห้า เมื่อเฮากรอกข้อมูลเสร็จแล้ว เฮาก็กรอกข้อมูลเบอร์โทรคนไข้ เพื่อที่ว่าหมอจะได้โทรตามคนไข้ได้นะเจ้า ส่วนช่องสุดท้ายเนาะจะเป็นช่องหมายเหตุ ถ้าคนที่มารับบริการในการตรวจวันเนี้ยมีอาการผิดปกติก็ให้ใส่ในช่องหมายเหตุได้เลยเนาะ หรือถ้าบ่มีอาการผิดปกติใดๆก็บ่ต้องใส่ในช่องหมายเหตุเนาะเจ้า เมื่อเฮากรอกข้อมูลเสร็จแล้วเฮาก็กดออกจากแอปได้เลยนะเจ้า ขอย้ำแหมน้อยเวลากรอกข้อมูลเนาะ ต้องกรอกให้ครบคนเนอะ สมมุติว่าคุมความดันบ่ได้ห้าคนก็ต้องกรอกทั้งหมดห้าคนเนาะเจ้า แล้ววันอาทิตย์หน้ามาเปิดบริการต่อ เฮาก็สามารถพิมพ์ต่อเป็นคนที่หกคนที่เจ็ดต่อได้เลยนะเจ้า หมอจะดูจากวันตีมารับบริการเนาะ บางทีอาจจะมีจื่อซ้ำจากอาทิตย์ก่อน เราสามารถใส่จื่อในลิงก์ได้เลย เพราะว่าคนไข้มารับบริการคนละวัน ปี้ อสมบ่ต้องไปกดบันทึกตีไหนแล้วนะเจ้า เพราะว่าเมื่อเรากรอกข้อมูลเข้าไปเนี่ย ระบบมันจะบันทึกอัตโนมัติอยู่แล้วนะเจ้า ถ้าลงเสร็จหมดแล้วเนาะ เราก็กลับมาหน้าเดิม มากรอกข้อมูลตีค้างไว้ให้มันแล้วเหียเนาะเจ้า ส่วนช่องสุดท้ายที่เพิ่มมา ให้ระบุจื่อนามสกุลของคนกรอกข้อมูลตัวนะเจ้า เมื่อปี้ อสมทำเสร็จทุกข้อแล้วนะเจ้า สามารถกดส่งข้อมูลได้เลย อันนี้ก็จบหน้าที่ในส่วนของปี้ อสมแล้วนะเจ้า ต่อไปเราจะมาดูว่าเมื่อปี้ อสมส่ง Google Form มาแล้วนะเจ้า มันก็จะไปเด้งขึ้นที่หน้า Google Sheet เลยว่ามีหมู่ไหนเนี่ยส่งข้อมูลมา คุณหมอสามารถดูข้อมูลแบบเรียลไทม์ได้เลยนะเจ้า ในส่วนของ Google Form ที่ปี้ อสมบันทึกมาเนี่ย มีข้อดีหลายข้อเลยนะเจ้า เช่นการส่งต่อข้อมูลที่รวดเร็ว ส่งปุ๊บขึ้นปั๊บเลยนะเจ้า คุณหมอสามารถดูได้เลย แล้วรายชื่อที่ปี้ อสมส่งมาเนี่ย จะได้เข้าพบหมอใหญ่ทุกคน แล้วที่สำคัญเนาะ ปี้ อสมจะได้มีทะเบียน ควบคุมความดันและเบาหวานของแต่ละหมู่แยกไว้เลยนะเจ้า แล้วแหมชีตหนึ่งตีลิงก์มาให้หมอดูเนาะ จะเป็นรายงานผู้รับบริการทั้งหมด หมอสามารถดูได้ว่าวันเนี้ยมีผู้มารับบริการวัดความดันกี่คน เจาะค่าน้ำตาลวันนี้ไปเยอะกอ คุมความดันได้ คุมความดันบ่ได้มีกี่คน มีค่าวิกฤตน้ำตาลกี่คน ในส่วนของชีตหน้านี้เนาะ หมอสามารถดูข้อมูลสรุปยอดรายวันได้เลย จบไปแล้วนะเจ้าสำหรับคลิปการบันทึกข้อมูลเนาะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ YouTube นะเจ้า เพื่อคนที่มารับงานอสมใหม่จะได้ใจเป็นแนวทางเดียวกัน ขอบคุณที่รับฟัง เจอกันใหม่คลิปหน้าเน้อ